ช่วยขึ้นค่ะโบกโบกโบกนะคะกดเป็นภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะ มากน้อยแค่ไหนนะคะเราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะไม่ว่าจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ท่านนายอำเภอเมืองนะครับตัวแทนจากในส่วนของทาง ทหารตำรวจ มีใครบ้างครับ
ผมได้ยินว่านะครับผมช่วงบ่ายในวันนี้นะครับผมก็จะมีนะครับพิธีเปิดศูนย์นะครับผมอำนวยความสะดวกและปลอดภัยนะครับในห้องเทศกาล
เพิ่มความเร็ว ก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สิน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำเภอเมืองสกลนครในวันนี้ ด้วยคณะรัฐบาคมของทุกปีเป็นวันป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัยแห่งชาติเนื่องจากเป็นให้ดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุ ทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ วันนี้ได้เวลาอันเหมาะ
อสม พี่น้องประชาชน การของ ของอำเภอเมืองสกลนครนั้นก็แล้วก็ผู้เสียชีวิต หนึ่ง และภาพรวมในการเกิดเหตุที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็มาจากพฤติกรรมผู้ขับขี่ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นจำเป็นที่จะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วนสำหรับในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพัน ที่จะลดจำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บที่ต้องแอดมิทเนี่ยสามปีย้อนหลังแล้วก็อยากให้ได้มากได้มากกว่านั้นนะคะในช่วยแล้วก็ต้องอาศัยภาคีภาคส่วนในการ เพราะ ด่านชุมชนหรือว่าชุมชนช่วยกันในการสกัดในการชะลอคนที่
การต่างๆนะคะในวันนี้ร่วมกันนะคะซึ่งสื่อมวลชนนะคะที่มาร่วมทำข่าววันนี้นะคะก็ห้าเจ็ดเก้านะคะมาหมดเลยนะคะวันนี้จุดบริการประชาชนตำบลห้วยยางของเราคิกออฟอย่างยิ่งใหญ่
เพื่อ รอต่อแถวแล้วก็ในส่วนของหมวกกันน็อกนะครับ
ท่านพันตำรวจเอกธีรเดชเจริญเดชค่ะนะคะเป็นผู้มอบหมวกกันน็อกให้สำหรับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันที่สามค่ะคันที่สี่นะคะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ
ผ่านช่วงนี้พี่น้องมาจากกาฬสินธุ์แล้วก็พี่น้องจากนครพนมจากในเมือง นะครับที่ขับผ่านไปตั้งแต่เช้า ไม่มีอะไรทำเลย ไม่ได้เรื่องได้นะครับขับขี่อย่างปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย ครับ ก็พี่น้องท่านนายกบุญหลายบุญใต้ผาใต้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับขอบคุณท่านนายกที่ประลำพิธีสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มพิธีการเนาะ
แล้วแล้วแล้วไม่สวมหมวกกันน็อกเหรอคะทำไมถึงหัวแตก
เดี๋ยวรอท่านนายอำเภอเดินทางมาถึง ครับอสของเราเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งนะ
เออแล้วแล้วสวมแบบไหนอ่ะ ไม่ได้คาดใช่ไหม
อ่าเข้มแข็งอส ตำรวจทหาร
เออไม่ได้เนาะเดี๋ยวต่อไปเราเวลาเราใส่เราต้องใส่เต็มใบแล้วก็มีรัดเข็มขัดนะคะ
พี่น้องเราเพียบเลยวันนี้อ่า
เข็ดไหมคะเนี่ย คือที่ยังบุกเข็ด ก็ต้องเข็ดสิเจ็บปานนี้แล้วอ่ะ
อ่าผู้ป่วยของเรา
เออ
เตรียมตัวนะครับตอนนี้ก็
นึกว่าลูกสอง
ท่านผู้การท่านอะไรก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว
พูดแบบแนวนั้นเด้อ
เดี๋ยวท่านนายอำเภอสักครู่นึงนะครับอีกสักครู่นึง ผู้ป่วยของเราก็เตรียมพร้อมนะครับผู้ป่วย ผมไม่ใส่หมวกกันน็อกและไม่ผสมด้วยผมกินเพียว ไม่ผสมนะครับไม่ผสมก็เพียวๆเลยตรงนี้
อันนี้เป็นอะไรมาคะเนี่ย ไปทำท่าไหนมอไซค์ล้มเมาเหรอคะ
โมไซค์ลง ลงเองครับ
อ๋อเมาดื่มใช่ไหม แล้วหมวกกันน็อกก็ไม่ใส่
สมัครใจลงเองสมัครใจลงเอง
อ๋อไม่ได้นะคะอย่างนี้น่ะ
สมัครใจลงเอง
มันมีใครบังคับ
เอ๊ะแต่เราว่า
ไม่มีใครบังคับสมัครใจลงเอง
โดน
ทั้ง
อ๋ออันนี้
ไม่สวม